มีคนที่กำลังคิดถึงคุณนะคะ บรรยากาศของเขาในตอนนี้ เหมือนเขาอะเข้ามา แอบตามแอบส่องคุณ โดยเฉพาะนะคะ มันจะมี2ช่วงอะที่เขาชอบมาติดตามดูคุณ ช่วงเวลาค่ำคืน หรือช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียว ความที่เขาอยู่คนเดียวนะคะ หรือช่วงกลางคืนเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยพลังงานของความสันโดษ และมันจะทำให้อารมณ์ของเขาอ่อนไหวง่ายขึ้น ความห่างไกลนะคะ มันทำให้เขารู้สึกเริ่มเหงา ว้าเหว่ แล้วก็เริ่มที่จะคิดถึงคุณนะคะ ในตอนนี้ เหมือนเขาต้องการอยากกลับมาในชีวิตของคุณ อยากกลับมาพูดคุย อยากทักทาย แต่ว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาทักนะคะ ได้แต่ติดตามอยู่เงียบๆนะคะ คือใจของเขาในตอนนี้เขาอาจจะคิดเยอะจนเกินไป อาจจะกลัวว่าถ้าทักมาแล้วคุณอาจจะไม่อยากคุยกับเขาก็ได้ แต่ว่าพลังงานมันยังเป็นความรู้สึกเหงาเท่านั้นนะ ยังไม่ใช่แบบว่า ความรู้สึกรักสักเท่าไหร่เนาะ เด็กถือเหรียญโอเค ด้วยความที่ในฝั่งของเขาอะนะ มองว่าเขาก็เริ่มคิดถึงคุณ แต่พลังงานความคิดถึงมันยังไม่ได้รุนแรงสักเท่าไหร่ ยังอยู่ในระดับที่เขาคิดว่าเขายัง control แล้วก็ควบคุมอารมณ์เขาได้ แต่อย่าปล่อยให้เขา ว่างจากภารกิจ คือพูดตรงๆ ถ้าเขาไม่ว่าง มีอะไรทำนะคะ มีกิจกรรมเข้ามา เขาก็ยังไปโฟกัสที่กิจกรรมเขาก็พอที่จะลืมได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีการแบบเหมือนว่างเว้นนะ อารมณ์เหงามันจะทำงาน แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่เขาควบคุมได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณดูสดใสขึ้น คุณดูเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เมื่อก่อนตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเครียดเกินไป แต่พอทั้งคุณและเขามีระยะห่างออกมานะคะ มันก็เลยทำให้บรรยากาศทุกอย่างที่เคยตึงเครียดมันผ่อนคลายขึ้น เขามาเฝ้าดูคุณนะคะ เขาจะชื่นชอบมากโดยเฉพาะ energy ที่แบบ เวลาคุณออกไปทำกิจกรรม คุณออกไปท่องเที่ยว คุณออกไปใช้ชีวิต มันทำให้คุณดูกลายเป็นคนที่มีพลังบวก แล้วก็ดูสดใส ซึ่ง keyword จากภาพนี้เขาชอบในบรรยากาศที่คุณเป็นคนที่แบบชิลๆสบายๆ มองโลกในแง่ดี แล้วก็เหมือนไม่ได้คิดอะไรแบบ มากคือเป็นบรรยากาศที่เขารู้สึกมันผ่อนคลายดูไม่น่าอึดอัดนะคะ เขามีแนวโน้มอยากจะทักมาไหมเขาจะทักมาไหมเลยดีกว่าเนาะ อุ๊ยคิดมากนะเขาคิดมากเหมือนกันนะคะไพ่สามดาบกับไพ่เดอะมูนคือมีความคิดมากมีความกังวลมีความกลัว ขอดูซิ จริงๆไม่ใช่ว่าไม่อยากทักนะคะเขากำลังพิจารณาอยู่นะพิจารณาเปรียบเทียบถึงความ เขาเรียกว่าใช้เหตุและผลน่ะข้อดีข้อเสีย จริงๆไม่ใช่ว่าไม่อยากกลับมาก็อยากกลับมาแต่ขอเวลาให้เขาคิดก่อนนะ คนคนนี้เขาเป็นคนคิดเยอะแต่ท้ายที่สุดแล้วอะ ในสิ่งที่เขาตกผลึกได้นะเขาก็ยังมองว่าคุณก็ยังคงเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขานะคะโดยรวมไพ่จะสื่อว่าเขาก็รู้สึกเหงารู้สึกคิดถึงอยากจะทักแต่ไม่กล้าทักแต่ว่าอารมณ์ของเขาในตอนนี้เขาก็ยังพอจะควบคุมความรู้สึกตัวเองได้นะแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมองว่ายังตัดกันไม่ขาดยังมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันเพราะเขาก็ยังเห็นโอกาสคือจากไพ่เด็กเหรียญกลายเป็นไพ่ราชาเหรียญ ซึ่งตรงนี้เขามองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณกับเขามันยังมีโอกาสที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดกันได้นะคะโดยรวมก็จะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ